เด็กๆกำลัง sighting lap เข้านะฮะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะในสัปดาห์หน้านี้นะครับ กับ ซี ซี เอ็กซ์ and เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ Eastern Championship สองพันยี่สิบห้า ชิงแชมป์ตะวันออกนะฮะ ของการแข่งขัน Motocross and Cyclecross ของสทโกะหรือผู้ใหญ่โกะจันทบุรีนะ ไปชมกันได้นะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ที่สนามบึงขยายจังหวัด ชลบุรีนะฮะ มีมากมายหลายรุ่นด้วยก็เห็นบอกมีแชมป์พรีเมียร์เมกวันไปซ้อมด้วยนะ ตอนนี้ก็ไปทำการซ้อม เอาคันแรกคันนี้เลยนะ เก้าสิบห้าสำหรับน้องณดลนะโรงเรียนอุดมศึกษานนทบุรีอายุแปดขวบเด็กชายภูริวัฒน์ชัยอรยพลนะสำหรับน้องณดล ในอันดับที่สองนะฮะ สำหรับหมายเลขสี่สองแปดนะน้องกัปตันนะโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศพัชรมณฑลนะเด็กชายพิรวิทย์อิรันทิติเก้าขวบครับ อ่ามาลินไฮไฮ <laughs> พอแซวแล้วยิ้มทุกทีนะน่ารัก ห้าสิบแปดครับน้องดีเซลโรงเรียนจินดาศึกษา เด็กชายวุฒิกรเจริญสวรรยาแปดขวบนะ มินิมอเตอร์คอร์สจะเป็นรถที่สูงขึ้นนิดนึงนะหมายเลขสิบเจ็ดครับน้องไบรอัน โรงเรียนวราชดรลังสรรค์ครับเจ็ดขวบฮะเด็กชายภูมิพัฒน์พันนาดี คนนี้นะ และหมายเลขยี่สิบหกครับ น้องนภัสนะเด็กชายชินภัทรแถมยิ้มโรงเรียนขจรเกียรติครับ น้องนภัสนะแปดขวบ นี่เลย ถัดมาครับเก้าสิบสาม นะฮะสำหรับน้องบุกลินนะฮะโรงเรียนเทพอักษรสี่ขวบเท่านั้นเองฮะนภัสกองแสงสี มาอีกแล้วไมลินไฮไปทุกที่เลย สร้างสีสันให้น้องๆตลอด น่ารักดี สี่สองแปดคะแนนนำนะสำหรับน้องกัปตันนะฮะหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแต้ม นำอยู่นะกับนำวุฒิกรเจริญสวรรยานะซึ่งมีหนึ่งร้อยเก้าแต้ม นำอยู่ประมาณ เจ็ดแปดแต้มนะฮะ แปดแต้มนำอยู่แปดแต้มเอาละเดี๋ยวก็ได้เห็นละใครจะได้แชมป์ อีกสองสนามสามสนามเนี่ยรวมเลยนะ เช่นเคยนะครับแข่งขันตรงนี้ มาดูนะฮะตอนนี้เดี๋ยว sighting lap เข้ามาก็ทำการวอร์ม ให้วอร์มหนึ่งรอบ ตอนนี้ให้น้องๆนี่ทำการวอร์มนะฮะ รุ่นนี้นี่สำหรับน้องณดลนะ qualify มาเวลาตำแหน่งที่หนึ่งในเวลาหนึ่งนาทีศูนย์ห้า จุดเจ็ดแปดเก้า นะฮะน้องกัปตันนี่หนึ่งนาทีศูนย์ห้า จุดแปดหนึ่งเก้า นะฮะหนึ่งนาทีศูนย์ห้าจุดแปดหนึ่งเก้าวินาทีนะ ศูนย์ห้าแล้วยังมีเศษส่วนนะ เศษส่วนพันนะครับจุดแปดหนึ่งเก้าวินาทีฮะความละเอียดของ ทรานสปอนเดอร์ที่จับเวลานะครับแล้วก็ยังมีใครที่อยากดูเวลาก็ดูได้กับ Speed High นะ Speed High ของ MyLab นะโหลดเข้ามาแล้วอ้าวเสียอยู่หนึ่งคันนะจะมาไหวไหมนะ เอาแล้วเอาแล้วดึงดึงบรื้บรื้ ดึงบรื้บรื้บรื้ถ้ามันไม่ติดมันจะดังแบบนี้ฮะบรื้บรื้บรื้มันไม่ติด ถ้าแบนบรื้แวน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 น่ะติด บุเรงนอง อ้าวเอาน้องประคองน้องไปเลยฮะ เอารถหลบเลยครับดึงน้องไว้ด้วย อ้าวเสียไปหนึ่งคันแล้วครับ ติดแน่ๆทุกคันนะครับ เรามาดูนะครับหมายเลขเก้าสิบห้าน้องณดล qualify ที่หนึ่งนะสำหรับกัปตันที่สองเอาแล้ว รถออกแล้ว พายครับขานี่พายฮะไม่ได้ดั่งใจฮะ เราให้ความเร็วแค่นี้แหละครับกำจัดจำกัดลูกสูบอยู่แค่สี่สิบเก้าซีซีครับ มีการวัดด้วยนะ เพราะผู้ปกครองในมือชอบซุกซนแหนคุณแม่ปรบมือชอบใจ เอาใหญ่เอาใครมาล่ะ มายัง เดี๋ยวเรามาดูนะว่าใครมาอยู่ในขณะนี้ ยาวมาครับ ตอนนี้ก็ทิ้งโค้งออกมานะฮะ หนึ่งสองสามสี่ ประมาณหกโค้ง น้องชินภัทรแถมยิ้มนั่นเองนะครับที่รถไปไม่ติดนะโอ้ตัวเต็งซะด้วย ตัวเต็งซะด้วย เอาละครับมายาวๆครับ สำหรับน้องกัปตันครับพิรวิทย์ อิรันทิติครับ เป็นผู้นำครับตามด้วยนภัสกองแสงสีครับนภัสกองแสงสีอันดับที่สองหมายเลขเก้าสิบสามนะครับ อันดับที่สามครับ หมายเลขห้าสิบแปดนะวุฒิกรเจริญสวรรยาภูมิพัฒน์พันนาดีที่สี่ภูริวัฒน์ชัยอริยพลที่ห้า สำหรับหมายเลขเก้าสิบห้านะครับ น้องณดล อ่า แม่เข้าโค้งนี่ความเร็วได้ใจนะ ได้ใจกันเลยทีเดียว ไม่ยอมนะครับไม่มีใครยอมใครครับมาถึงจุดนี้ มาเลยครับทางตรงหนึ่งสอง สี่คันครับข้างหน้านี่ยาวไปแล้วนะฮะสำหรับ พิรวิทย์ฮิรันทิติครับกัปตันนะพิรวิทย์ พิรวิทย์ฮิรันทิตินี่ทิ้งโด่งไปแล้วนะฮะ นาน ยาวมาเลยทีเดียวครับที่สองสามสี่ห้าครับ อ๋อ นภัสกองแสงสีเอ่อนภัสกองแสงสีครับ เป็นอันดับที่สองวุฒิกรเจริญสวรรยาที่สามภูมิพัฒน์พนาดีที่สี่ วิวัฒน์ชัยอริยพลที่ห้า โอ้ชุดคุณแม่นี่ชุดใหญ่เลยนะ คุณแม่ชุดใหญ่อยู่กันเป็นหืม นี่ฮะเป็นชุดคุณแม่ชุดใหญ่ฮะ ร้องกันเสียงหลงนะฮะ ยิ่งกว่าเห็นหนุ่มหล่ออีกนะเวลาเห็นเด็กๆขี่เนี่ย เห็นดารายังไม่เห็นเท่าลูกขี่ลูกขี่นี่ร้องยิ่งกว่ากรี๊ดดาราอีก มายาวเลยทีเดียวครับสำหรับตำแหน่งที่หนึ่ง น้องกัปตันนะครับ แล้วก็ตามด้วยบุ๊กลินนะอันดับที่สอง หมายเลขเก้าสิบสามครับ รอบสุดท้ายครับ ในรอบสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าบุ๊กลินยังอยู่ครับ วุฒิกรเจริญสวัญญาที่สามภูมิพัฒน์พนาดีที่สี่ อ้าวโดนเสียบครับห้าสิบแปดวุฒิกรเจริญสวัญญาเสียบบุ๊กลินขึ้นไปแล้ว อ้าว โดนไหมอ่ะ โอ้โหกองเชียร์ยิ่งกว่าเชียร์มวยอีก เอาสิเอาเอาคืนเปล่า นี่มีโบกมีโบกมีโบกตั้งแต่ยังเล็กๆด้วย โบกตั้งแต่ยังเล็กๆด้วย เอาละครับความมันมาอยู่ที่ที่สองที่สามระหว่างเก้าสามกับห้าแปดนะฮะนภัสกองแสงสีกับวุฒิกรเจริญสวรรยา มาแล้วครับ เก้าสิบสามอยู่ข้างหลังอ้าวโดนแซงทางตรง ห้าสิบแปดวุฒิกรเจริญสวรรยาโอ้โหเบรกลึกกว่าครับห้าสิบแปดครับ วุฒิกรเจริญเข้าที่หนึ่งเข้ามาเรียบร้อย พิรวิทย์อิรันติติน้องกัปตันเข้ามาครับแต่ที่สองกับที่สาม นี่เลยนะฮะ ห้าสิบแปดครับโอ้โหวุฒิกรเข้ามาก่อนนะ แล้วก็ณภัทรกองแสงสีนะครับ อ่าบุกลินนะอุตส่าห์ส่งเสียงดังเชียร์ ไม่ไล่หลังใจเลย แล้วก็อันดับที่สี่นะภูมิพัฒน์ปานาดีที่ห้า บุริวัฒน์ชัยอริยพลนะครับน้องณดลเข้าเป็นที่ห้านะฮะแล้วคุณแม่ก็บอกเมื่อกี้เสียงกรี๊ดสนั่นแล้วบอกมาบ่นตอนหลังไม่ไล่หลังใจเลยอ่ะเดี๋ยวไปพบกับผู้นำรายการแล้วก็พบกันในช่วงท้ายในช่วงของพิธีมอบรางวัลคู่เดียวครับ ห้าอันดับด้วยกันครับ คุณสาวิตรีวงศ์สวรรค์นะผู้จัดการแข่งขันก็ยังคงให้เกียรติมอบรางวัลให้กับน้องๆอันดับที่เท่าไหร่ดี นี่อ๋อได้อุ้ย สี่ขวบยืนที่หนึ่งเหรอ ใช่เหรอเป็นไปได้เหรออ่ะอันดับที่หนึ่งน้องกัปตันครับ อ่าที่หนึ่งน้องกัปตัน <laughs> แหมมีไว้ลายไว้ลายมีหยอกเล่น อ่าที่สามนะครับน้องบุ๊กลิน อ่าที่สามน้องบุ๊กลินครับ คุณสาวิตรีวงศ์สวรรค์ครับมอบตำแหน่งที่ห้าก่อนนะครับสำหรับน้องณดลนะภูริวัฒน์ชัยอริยพลนะแปดขวบจากโรงเรียนอุดมศึกษานนทบุรีครับ น้องณดลเข้าที่ห้านะครับ ส่วนตำแหน่งที่สี่นะครับ มีเดมสื่อมอบให้ด้วยนะฮะ เป็นของน้องไบรอันนะครับ โรงเรียนวราชดรรังสรรค์ครับ เด็กชายภูมิพัฒน์พันนาดีนะน้องไบรอันเจ็ดขวบนะ นี่ ได้ยินเสียงประทะมีแก้บนนะประทัด และ ตำแหน่งที่สาม เป็นของบุ๊กลินครับนี่ อ่าอันนี้เป็นที่สี่อยู่นะ และที่สามเป็นของบุ๊กลินครับแหมเมื่อกี้จะขึ้นที่หนึ่งซะแล้ว นะยืนที่สามนะสำหรับนภัสกองแสงสีโรงเรียนเทพอักษรนะ สี่ขวบ สี่ขวบดูดีใจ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  <laughs> อุตสวิตรีต้องดีใจตามด้วยนะดีใจดีใจดีใจ และรองชนะเลิศนะครับ เป็นของน้องดีเซลครับโรงเรียนจินดาศึกษาแปดขวบให้เด็กชายวุฒิกรเจริญสวรรยา เป็นตำแหน่งรองชนะเลิศครับ เอาหมวกให้ด้วยนี่เอาหมวกใหม่ทับหมวกเก่า นี่น้ำมันเครื่องอิเดมิสึเอาไปใช้นะดีๆเลยเนี่ย และ winner podium นะน้องกัปตันครับ จากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศพัชรมณฑลเด็กชายปิรวิทย์อิรันทิติเก้าขวบครับปรบมือ หมวกอิเดมิสึมอบให้ด้วยนะฮะสวมไว้เลยนะครับและนี่คือเด็กๆนะฮะตัวเล็กๆนะครับวันนี้การแข่งขันที่ FMSCT Thailand Road Racing นะครับ มาถึงในช่วงท้ายรายการนะผมตุ๊ตู่พรเทพลายเบญจรงค์นะแล้วก็ บิ๊กบอสไทยแลนด์นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับพร้อมทั้งคุณสวิตรีวงศ์สวรรค์และ คุณธงชัยวงศ์สวรรค์นะครับในฐานะผู้จัดการแข่งขันและก็นายกสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับพบกันใหม่สนามหน้านะฮะสำหรับการแข่งขันนะครับอย่างที่ได้แจ้งไว้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ